สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามานะคะ ติดตามช่องของจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ ซึ่งในวันนี้นะคะ ในวันนี้จ๋าก็มีแนวทางเอามาฝาก เอฟ ซี เช่นเดิม ก็จะเป็นเลขของคุณต้อมนะคะ ก็เดี๋ยวตั้งแต่วันนี้นะคะ เดี๋ยวจ๋าจะเร่งหาแนวทางเอามาฝาก เอฟ ซี นะคะ เพราะว่า เอฟ ซี บางท่านเนาะก็จะรอแนวทางอ่าแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบตามทาง TikTok นะคะ หรือว่าจะตามทางแบบ ให้จ๋าหาส่วนตัวให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เชื่อนะคะว่า เอฟ ซี รออยู่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ดังนั้นนะ ในคลิปนี้นะจ๋าก็ จะมีแนวทางของคุณต้อมนะคะ ซึ่งของคุณต้อมเนี้ย งวดที่แล้วพลาดนะคะ ก็คือคุณต้อม พูดมาพูดมาสองอ่าสองตัวนะคะ ก็จะเป็นห้าเจ็ดแปดกับสองเจ็ดแปดแต่ว่าไปฟันห้าเจ็ดแปดจ๋าก็เลยลงคลิปแต่ห้าเจ็ดแปดนะ ดังนั้นนะคะสำหรับวันนี้นะก็มีตัวกันเรียบร้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เอฟ ซี ที่ถามถึงแนวทางนะคะ ก็เข้ามาติดตามรับชมได้นะในคลิปนี้สำหรับ เอฟ ซี ที่อยากได้มะขามกวนนะคะ อ่ะมาดูนะคะมะขามกวนนะ อันนี้นะคะหนึ่งกระปุกนะคะหนึ่งกระปุกหนึ่งกิโลนะบางบางท่านนะคะจะอาจจะใส่กระปุกสี่เหลี่ยม เพราะว่ากระปุกสี่เหลี่ยมอะ อ่า คือกระปุกกลมเนี่ยมันจะหมดหรือว่าขาดตลาดนะคะจ๋าก็ต้องเปลี่ยนไปใช้กระปุกเหลี่ยมนะคะ แต่น้ำหนักเท่าเดิมนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ถ้าใครอยากได้นะคะมะขามกวนนะ อันนี้หนึ่งกิโลนะคะสองร้อยห้าสิบเก้าบาท รับสองกิโลห้าร้อยรับห้ากิโล หนึ่งพัน บาท แถมปุกเล็กหนึ่งกระปุกนะคะ เอาไปไว้ชิมนะ หรือให้ ใครชิมก็ได้แบบว่าถ้าสั่งไปขายอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวจะแนะนำนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่สั่งไปขายอ่ะเดี๋ยวดูนะคะ ดูไปแบบหอมมากเปิดกระปุกมาเนี่ยหอมแบบ กลิ่นนี่กลุ่นเลยล่ะ แล้วก็แบบว่าจ๋าก็ยังคิดอยู่ว่าว่าทำไมแบบกลิ่นหอมมากนะคะ แล้วก็อร่อยมากด้วยนะ เพราะว่าเราจะใส่มะพร้าวอ่อนนะคะ ใส่ของที่ธรรมชาติไม่ใส่สารไม่ใส่แป้งไม่ผสมแบบอของที่แบบว่ามันเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ ดังนั้นนะมะขามกวนนะคะ ใครที่อยากได้รับไปขายนะคะ เพื่อหารายได้เสริมนะ อ่าถ้ากระปุกเดียวอะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเก้าบาทส่งฟรีใช่ไหม ถ้าใครจะเอาไปขายนะ รับห้ากระปุกอ่ะอย่างถ้าจะรับห้ากระปุกใช่ไหม ห้ากระปุกราคานะคะ ตกกระปุกละสองร้อยนะ ก็ไปขายราคาที่สองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะห้ากระปุกนะคะ จะได้กำไรนะคะ เกือบสามร้อยนะ แล้วก็กระปุกเล็กที่แถมไปให้ก็คือเอาไปให้ ลูกค้าชิมนะคะ เพื่อที่จะการันตีความอร่อยนะคะ ถึงจะซื้อ ดังนั้นนะคะ ดังนั้นนะ ถ้าใครนะอย่างว่าถ้าใครแบบว่าสนใจจะเอาไปขายอย่างเงี้ยนะคะก็ ถ้ารับห้ากระปุก หนึ่งพัน บาทแต่ถ้ารับสิบกระปุกนะคะราคามันจะลดลงมาอีกนะคะทำให้เรามีกำไรเยอะนะคะดังนั้นนะดังนั้น เอฟ ซี ก็ลองนะคะลองสั่งไปทานแล้วก็ถ้าอยากเอาไปขายนะคะเปิดเปิดรับออเดอร์ก่อนนะคะเปิดรับออเดอร์นะคะแล้วก็สั่งมานะคะเดี๋ยวจ๋าจะส่งให้นะจะให้จ๋าจะส่ง ไปให้ลูกค้าในที่อื่นๆก็ได้นะคะสำหรับมะขามสุกแกะเปลือกนะคะเช่นกันนะสีทองหวานนะคะก็ใครที่สนใจรับนะคะก็มีโปรให้พิเศษเยอะแยะเลยส่วน มะขามแช่อิ่มนะคะเดี๋ยวรอตุลาพฤศจิกานะคะรับไปขายรับไปทานนะอร่อยแน่นอนนะคะเดี๋ยวรอหน่อยนะคะเพราะว่า เราไม่เอามะขามห้องเย็นนะคะขายนะเราเอามะขามสดๆทำแบบ ปีต่อปีเลยนะคะ อ่ะมาดูแนวทางสำหรับเลขคุณต้อมนะคะอ่ะเลขคุณต้อมนะถ้าใครเป็นสายวิ่งนะอ่าส่วนมาก เอฟ ซี จะทักมาขอเลขวิ่งนะคะจะจะให้เลขวิ่งคุณต้อมไปนะคะงวดที่แล้วก็ให้แปดนะแปดนี่วิ่งแปดอ่ะเป็นเลขเลขคุณต้อมนะคะส่วนวิ่งหนึ่งเป็นเลขของอเต่านะคะแต่ว่าอเต่าเขาไม่ได้ให้แล้วนะคะไม่ได้ให้แล้วคือเงียบไปเลย นะก็ต้องทำใจหน่อยนะคะก็ตามคุณต้อมก่อนนะคะแล้วถ้ามีของใครที่แบบว่าแอดท่านไหนที่แบบว่าให้เข้าแม่นๆเนี้ยเดี๋ยวจ๋าจะ จัดการให้นะคะสำหรับเลขคุณต้อมงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสายวิ่งงวดวันที่หนึ่งนะคะบนล่างอ่าขอแจ้งนะคะเดือนนี้หวยออกสามงวดนะคะสามงวดวันที่หนึ่ง สิบหก สามสิบเอ็ดนะคะกรกฎานะคะบนล่างเลยวิ่งศูนย์อ่าสำหรับสายวิ่ง ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่โทรมา confirm ว่ามะขามแช่อิ่มปีที่แล้วอร่อยมากนะคะอร่อยมากจากขอบคุณมากเลยส่วนมะขามแช่อิ่มปีนี้นะคะปีปีปีที่แล้วนะ อ่าเริ่มต้นจากการขายกิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบอ่าค่อนข้างที่จะสูงเพราะว่ามะขามแพงมากนะ แต่นะคะปีนี้นะ rate นะ rate การทำมะขามแช่อิ่มนะคะอาจจะอยู่ที่หลักสิบไม่ถึงร้อยนะคะแล้วถ้าใครรับไปขายนะจำนวนมากอย่างเงี้ยราคาก็จะเป็น rate ส่งนะเดี๋ยวจะแจ้ง rate ส่งก็ประมาณ อีก สองสาม วันนะจะขอทำโปร rate ส่งมะขามแช่อิ่มแจ้งไว้ก่อนนะคะแล้วถึงเวลานะคะถึงเวลาเดี๋ยวจะเปิดรับออเดอร์แล้วก็ให้รีบสั่งมาเลยนะคะน่าจะราคาไม่แพงนะคะปีนี้นะมะขามแช่อิ่มนะคะ อ่ะสายล่างนะคะฟันเน้นๆเลยอ่ะเลขชุดสองตัวล่างก็คือเลขวิ่งฟันศูนย์บนล่างนะสำหรับนะคะชุดสองตัวจะเป็นศูนย์ สองส่วนตัวกันนะจะเป็นเก้า สอง อ่ะ ระวังไว้ด้วยนะคะระวังเลขเก้านะคะเลขเก้าเลขศูนย์นะอันนี้เป็นสายวิ่ง ศูนย์นะคะแล้วก็ชุดสองตัวล่างก็จะเป็นศูนย์สองกับเก้าสองต่อมา อ่ะ สำหรับชุดต่อมาสายบนนะคะสายบนใครที่ชอบอ่าใครที่อยากได้เงินเยอะๆนะมาวิ่งบนนะคะบนนะคะวิ่งศูนย์เน้นหนักๆที่ศูนย์หกแปดแต่ตัวกันให้ระวังหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันศูนย์เก้าแปดนะอันนี้ เอฟ ซี ขอ confirm มาว่าถ้ามีเลข กันหรือว่าอะไรแบบก้ำกึ่งเหมือนงวดที่แล้วอะระหว่างสองกับห้าอย่างเงี้ยนะคะถ้าถ้าถ้าฟันไปที่ห้าเจ็ดแปดแล้วกันสองกันสองเจ็ดแปดน่าจะได้โชคกันค่อนข้างที่จะเยอะแต่จ๋าไม่ได้ลงตัวกันให้เนาะอย่างถ้าใครที่ทักเข้ามาขอส่วนตัวอย่างเงี้ยจ๋าก็ไม่ลงลงตัวกันจ๋าก็บอกว่าเอออยากให้ฟันเน้นๆก็เน้นตัวเดียวไปเลยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะงวดนี้ก็จัดตัวกันไปด้วยนะคะศูนย์หกแปดกันศูนย์เก้าแปดนะหกกับเก้าตัวเดียวกัน อันนี้นะคะในคลิปนี้จะเป็นเลขคุณต้อมคนเดียวเลยโดยเฉพาะนะคะดังนั้นนะดังนั้นในคลิปนี้ในงวดนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะคะก็ ใครที่อยากได้โชคก็ลองดูอยากให้ เอฟ ซี ที่เข้ามากดอ่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญนะคะกระดิ่งอ่ะต้องกดนะเพราะว่าเวลาอ่าอยากตามเจ้าไหนอย่างเงี้ยจ๋าลงให้มันจะมีการแจ้งเตือนนะคะแจ้งเตือนคือคลิปจ๋าจะเด้งขึ้นอ่า การแจ้งเตือนที่หน้าจอใช่ไหมจะได้ไม่พลาดนะคะดังนั้นนะในวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยอ่ะอย่าลืมฝากอีกครั้งนะคะมะขามกวนมะขามสุกแกะเปลือกสีทองนะคะ ก็ใครที่อยากได้นะคะให้รีบทักมาเปิดตอนไหนหอมตอนนั้นนะคะอ่ามะขามกวนนะคะกิโลละสองร้อยห้าสิบเก้าบาทสองกิโลห้าร้อยห้ากิโล หนึ่งพัน บาทแถมกระปุกเล็กหนึ่งกระปุกนะคะอ่าแล้วก็ส่งฟรีทุกออเดอร์ที่สั่งสำหรับมะขามกวนเนาะ โทรมานะคะโทรมาโทรมาหรือ add ไลน์มาได้ที่เบอร์ศูนย์หกห้า แปดสามเจ็ด ห้าแปดหนึ่งสองอันนี้เป็นเบอร์โทรของจ๋านะคะติดต่อจ๋าได้โดยตรงนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เฮงรวยๆในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ